สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ออกกำลังกายช่วงเช้าเช้า ในวันที่1 ธันวาคมนะครับ ก็ใกล้จะถึงปีใหม่ ก่อนอื่นต้องส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวใต้ที่น้ำท่วมด้วยนะครับ ขอให้สู้ๆนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นตะเคียนทองนะครับนี่ ต้นตะเคียนทองนี่ก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้เศรษฐกิจนะเป็นไม้ที่เนื้อเหลืองเหมือนทองท่านผู้ชมนี่ ก็เป็นไม้ที่อยู่ ในกลุ่มตะเคียนทองตะเคียนหินตะเคียนราก ตะเคียน สามพรนะครับ ก็ถือว่ามี ในสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าก็ แยกแตกต่างไปแต่ละชนิดนะครับ นี่คือตะเคียนทองที่มีเนื้อเหลืองเหมือนทองท่านผู้ชมก็เหมาะสำหรับที่จะ สร้างบ้านเรือน สร้างอาคารบ้านเรือน สมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้ผมไม่ทราบว่า จะมีไม้แปรรูปตะเคียนทองหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ในอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดูต้น ตะเคียนทอง ตะเคียนทองต้นนี้ ผมเองก็มีส่วนร่วมในการที่จะปลูกในการปลูกต้นตะเคียนทอง ตรงนี้นะครับ ต้นตะเคียนทองต้นนี้ ปลูกไว้ ตั้งแต่พ.ศ. 2524-25 นะครับ ตอน ปีนั้นขณะนั้นบริเวณนี้จะเป็นป่า หญ้าคาแล้วก็เป็นไร่นะครับที่เขามาทำข้าว แล้วอุทยานก็มาจัดตั้งแล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเข้าไป ก็ถือว่าท่านผู้ชมนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นเปลือก ที่ว่าแตกยาวๆท่านผู้ชมนี่ ไม้ตะเคียนทองนี่เวลาแปรรูปนี่หนักก็ไม่หนักเกินนะครับไม่เหมือนตะเคียนหินที่หนักมากๆ ตะเคียนรากก็หนักนะครับ แต่ตะเคียนทองนี่สามารถที่จะปลูกได้ทุกพื้นที่หัวไร่ปลายนาก็ปลูกได้นะครับ ต้นนี้ก็ วัดความโตนี่น่าจะได้สัก100 เซนติเมตรนะครับ ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่พ.ศ. 2524-25 ก็ถือว่า รวมอายุก็ประมาณสักน่าจะได้ว่า40 ปีบวกบวกท่านผู้ชม ความสูงก็ประมาณ30 เมตรน่าจะไม่ขาดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่ง ท่านผู้ชมก็เลยเห็น ต้นตะเคียนทองนี่จะสูงชะลูดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกต้นนะครับต้นนู้นเป็นต้นที่ใหญ่กว่าต้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี1 2 3 4 5ต้นนะครับ ต้นนี้ปลูก ตั้งแต่ยังไม่สร้างอาคารนี้นะครับตรงนี้เป็นร้านสวัสดิการของอุทยานท่านผู้ชมอันนี้ปลูกก่อน นี่อันนี้เกือบ200เซนติเมตรนะครับนี่ความโตหรือว่ารอบลำต้นนะครับ แต่ดูในจอโทรศัพท์นี่แล้วดูเล็กนะครับแต่ว่าดูของจริงนี่จะใหญ่มากนะครับ นี่ครับนี่ลักษณะที่ไม้40กว่าปีท่านผู้ชม ความสูงต้นนี้ก็น่าจะเกือบจะได้40เมตรแล้วครับนี่ความสูง เปล่ามากๆนะครับสวยต้นนี้ ต้นนู้นก็ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าต้นเล็ก ต้นนี้เพราะว่าการปลูกเนี่ยอาจจะปลูก ระยะที่ชิดไปนะครับก็จะ มีการเบียดบัง ร่มเงานะครับก็เลยทำให้บางต้นก็ โตช้าท่านผู้ชมนี่ตะเคียนทองล้วนๆนะครับนี่ สรุปแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ที่ปลูกแล้วก็จะ ตายนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นสนามหญ้าท่านผู้ชม นี่คือในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาที่จังหวัดกระบี่ท่านผู้ชม เป็นต้นไม้ที่ปลูกเสริม นี่ต้นนี้200กว่านะครับนี่ความโต ใหญ่มากเลยนะครับนี่ก็เปลือกก็ลักษณะนี้นะครับนี่ ต้นนี้ก็40เมตรนะครับความสูงโดยประมาณท่านผู้ชม ต้นนี้ขึ้นโดดเดี่ยวนะครับ ที่รอดมา ต้นนี้ก็ปลูกตั้งแต่พ.ศ. 2524 ประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าขึ้นแบบโดดเดี่ยวไม่มีคู่แข่งท่านผู้ชม ก็เลยทำให้ไม้นี่มีความอุดมสมบูรณ์โตเปร่าสูงนะครับ นี่ต้นตะเคียนทอง ไม่ได้มาบูชา นางไม้นะครับก็บอกว่าตะเคียนนี่แรงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นแถวภาคกลางนี่ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตะเคียนทอง บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนทอง ทั้งหมดนะครับนี่ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกซ่อมนะครับก็ถือว่ากำลังที่จะ เติบโต สวยนะครับนี่ ตรงนี้อยู่หน้าที่ทำการหรือว่าสำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับนี่ สำนักงาน นี่เป็นต้นตะเคียนทอง แล้วก็มีปะปนด้วย ยางน้ำมันหมูท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น ยางน้ำมันหมูท่านผู้ชมถ้าหากว่าปลูกแล้วไม่ ไปบดบังกับต้นอื่นๆหรือว่าระยะ ที่ปลูกเนี่ย ต้องให้ห่างกว่านี้แต่ว่าถ้าชิดเกินก็จะอยู่ลักษณะที่ ผอมนะครับต้นจะเล็กแล้วก็สูงท่านผู้ชมก็เลยทำให้ดูแกรนๆไปนะครับ แล้วก็มุมสุดตรงโน้น ก็เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ มีการปลูกผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงในกรมนะครับ ในกรมทรัพยากรธรรมชาติเมื่อปี 2523-24 นะครับนี่ก็เวลาเปิดอุทยานก็ได้มาปลูกไว้นะครับ ต้นตะเคียนทอง ท่านผู้ชม ปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับ ปลูกบริเวณป้าย ก็ถ้าปลูกชิดๆก็จะมีลักษณะที่ต้น ไม่สวยเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็อยู่ บางต้นก็ มีลักษณะแบนๆ คดงอท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆท่านผู้ชมก็อาจจะดูมืดคลึ้มไปนะครับ แต่ให้พอดูได้ว่าเป็นไม้อะไรนะครับนี่ตะเคียนทอง ที่ปลูกไว้เมื่อพ.ศ. 2523-24 ท่านผู้ชม ก็ตรงนี้ก็จะดูเป็นแถวไปนู่นเลยนะครับ ท่านที่ปลูกก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีมาปลูกไว้นะครับ ตอนเปิดอุทยานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่ม ตะเคียนทองส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมแต่มีไม้ยางน้ำมันหมู มาร่วมปนอยู่ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นไม้ ตะแบก และก็ไม้อื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ติดลำห้วยแล้วก็อยู่หน้าสำนักงาน อยู่หน้าป้ายอุทยานที่เลยทีเดียวนะครับนี่ ก็วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ เดี๋ยวจะไปวิ่งต่อเลยครับท่านผู้ชมวิ่งบ้างเดินบ้างนะครับ นี่ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชม ที่ติดตามนะครับที่ติดตามเสมอมานะครับอย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ได้เวลา พอสมควรคลิปหน้า พบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้นตะเคียนทองนะครับ ถ้าหากว่าใครมีรายละเอียดหรือจะสอบถามก็เชิญลอง คอมเมนต์ลงมาคุยกันบ้างนะครับ ต้นตรงหน้านี่เป็นต้นจันผานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย